สวัสดีครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอสวัสดี นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสมาชิกนะครับที่ กำลังติดตามรับชม นะครับการ รีวิวสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับจากทางร้าน คมออดิโอนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube ครับผมลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมช่องทางเพจนะครับคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับก็ยังคงรับซื้อเหมือนเดิม นะครับเช่นเคยสำหรับท่านใดที่นะครับมีความประสงค์ที่อยากจะยกเลิกกิจการ นะครับของเครื่องเสียงนะครับก็สามารถส่งรายละเอียดนะครับผมส่งรูปภาพเพิ่มเติมนะครับส่งในส่วนของราคา นะครับผมมาที่ ไลน์นะครับผมแอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับผมถ้าสมาชิกท่านไหนอยู่ไกลนะครับผมเราก็จะจัดซื้อกันแบบนี้นะครับส่งรูปภาพนะครับแจ้งความปกติของ Power Amp นะครับให้เราทราบนะครับก็ตีราคากันได้เลยเนาะนะครับส่วนท่านใดอยู่ใกล้ นะครับผมก็ ฝากเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับผมเข้ามานะครับแล้วเราก็นะครับจะไปดูถึงที่นะครับผมรับซื้อกันถึงที่เลย นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ช่องทางเพจ นะครับคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมฝากสมาชิกไว้หน่อยละกันเนาะนะครับ อ่ะนะครับผมวันนี้เป็นสินค้าของประจำวันที่ยี่สิบหก อ่ามิถุนายนนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมเป็นสินค้าประเภทของ Power Amp นะครับผมตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ นิยมกันนะครับในส่วนของ Power Amp ไซส์เล็กนะครับผมวันนี้ได้เข้ามาหนึ่งตัวนะครับผมสวยๆ เดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับให้ดูกันใกล้ๆนิดหนึ่ง นี่เลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมตัวนี้ นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับผมเอกลักษณ์เด่นนะครับก็จะมีคอสนะครับในการตัดความถี่ นะครับของย่านเสียงเบสย่านเสียงกลางแหลมมาขับมาด้วย นะครับแต่นะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ นะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ นะครับ ส่วนเรื่องของกำลังขับกำลังวัตต์นะครับผมรุ่นนี้นะครับผมอยู่ที่สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับต่อ channel นะครับอยู่ที่แปดโอห์มนะครับสองร้อยห้าสิบวัตต์ต่อ channel อยู่ที่แปดโอห์มนะครับส่วนสี่โอห์มนะครับผมรุ่นนี้อยู่ที่สี่ร้อยวัตต์นะครับ สี่โอห์มรุ่นนี้อยู่ที่สี่ร้อยวัตต์นะครับฟังในบ้านก็ได้ นะครับเพราะว่าพัดลมนี่ถือว่า ดังไม่ค่อยแรง นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของงานกลางแจ้งนะครับแนะนำเป็นขับกลางแหลมนะครับผมสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับใช้แน่นละสองดอกนะครับถ้าเกินนี้นะครับไม่แนะนำ นะครับสิบแปดนิ้วอย่างนี้ไม่แนะนำ นะครับถามว่าเล่นได้ไหมนะครับผมเล่นได้ นะครับแต่มันก็จะหนักเครื่องมากนะครับเครื่องทำงานหนักมากขึ้น นะครับผมอายุการใช้งานของเครื่องนะครับแล้วก็ความทนทานนะครับก็จะน้อยลง นะครับอ่ะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับข้อมูลโดยคร่าวๆนะครับของ Power Amp รุ่นนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งในแอมแบรนด์เล็กๆนะครับผมที่ ฮิตกันตลอดนะครับในส่วนของ Pro Eurotech นะครับเป็นรุ่น Pro สองพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังนะครับแล้วเราก็จะมาทดสอบในส่วนของความปกติของ Power Amp กันนะครับ นะครับ ก็ภาพรวมนี่ก็คือยังสวยเลยนะครับนี่ นะครับพวกบอร์ดปริ้นอะไรต่างๆนี่ยัง สวยๆนะครับตัวนี้ยังไม่เคยผ่านมือหมอแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลย นะครับอะไหล่ทุกตัวยังคงเดิมจากบริษัทนะครับ ตัวนี้ครับผมแจ็คสัญญาณนะครับตัวนี้รุ่นนี้จะทำมาสองรุ่นด้วยกัน นะครับรุ่นที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ แจ็ค phone นะครับแจ็คขาเดียวที่เราเคยเห็นกันทั่วไป นะครับแล้วก็ นะครับมีแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ สามขาแบบนี้นะครับมาให้ด้วยนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับมาให้ด้วยนะครับอ่าก็ถือว่าออกแบบมาสมบูรณ์แบบนะครับผมมี สมาชิกท่านไหนมีแจ็คตัวไหนใช้ก็สามารถเลือกใช้ได้เลย นะครับนี่คือในส่วนของ cross นะครับ อ่ามันจะมีตัวปรับนะครับบอกแจ้งอยู่นะครับถ้าอยากใช้ในส่วนของซับวูฟเฟอร์นะครับก็ กดมาที่ sub ได้เลยนะครับแล้วก็ปรับความถี่นะครับหาเสียงที่ต้องการได้เลยนะครับแต่ละ channel นะครับแยกนะครับ อ่านะครับแจ็คสายสัญญาณลำโพงนะครับรุ่นนี้มีทั้งแบบ speakon นะครับแล้วก็แบบดำแดงที่เราเคยเห็นกันทั่วไป นะครับสายไฟแบบแยกนะครับผมพัดลมระบายอากาศมีให้หนึ่งตัว นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แอมรุ่นใหญ่มากมายนะครับความร้อนก็ นะครับก็จะลดลง นะครับอ่ะนะครับผมโดยรวมก็ยังถือว่าสวยมากนะครับแท่นนี้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี นะครับ สวยๆนะครับอ่ะนะครับสำหรับท่านใดที่มองหา power amp ที่จะ ใช้ในบ้าน นะครับหรือว่าจะเป็นออกงานกลางแจ้งในการในส่วนของการขับกลางแหลม นะครับขับแหลมนะครับได้หมดเลยนะครับน้ำเสียงดีนะครับรุ่นนี้ นะครับส่วนตัวก็นะครับราคาประมาณนี้ก็ถือว่าน่าใช้มากเลยนะครับมือแรกตอนนี้อยู่ที่ สี่พัน กับอีกเก้าสิบบาทนะครับ อ่ามือแรกอยู่ที่ สี่พัน กับอีกเก้าสิบบาทนะครับส่วนมือสองตัวนี้นะครับขายกันเลยที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทราคานี้ผมรวมจัดส่งให้เลย นะครับสำหรับท่านใดที่พร้อมในส่วนของอ่าแบบโอนนะครับหรือว่าสำหรับท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนนะครับผมทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับก็คือบวกเพิ่มไปนะครับสามร้อยบาทนะครับรวมยอดก็เป็นปลายทางก็เก็บไปที่ สามพัน สองร้อย บาทนะครับก็ถือว่ายังคุ้มนะครับแต่ถ้าท่านใด นะครับผมก็ อ่าไม่อยากจะเพิ่มในส่วนของสามร้อยนะครับก็ อ่าสามารถโอนยอดแค่ สองพันเก้าร้อย บาทก็รับสินค้าได้เลย นะครับรอรับที่หน้าบ้านได้เลยเนาะนะครับอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของอ่า Power Amp นะครับ Pro Eurotech รุ่น Pro สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมว่าปกติดีไหมนะครับเซตทดสอบเป็นนะครับผมสิบแปดนิ้วหนึ่งใบสิบห้านิ้วหนึ่งใบ นะครับแต่ไม่แนะนำให้กับสมาชิกเรานะครับไปอัดกันยาวๆนะครับไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเป็นสิบห้านิ้วนะครับสองดอกเลยนะครับอาเล่นได้สบายๆเลยนะครับ อ่านะครับขออนุญาต อ่า check sound แป๊บหนึ่งอ่าโอเคครับเปิดเครื่องครับผมนะครับระบบไฟ นะครับ Protect นะครับผมทำงานปกตินะครับผมไฟ on อะไรต่างๆนะครับผมขึ้นปกตินะครับอันนี้มันอยากจะซ้อนซ้อนแสงนิดนึง นะครับอาจจะมองไม่เห็นเนาะนะครับผมไฟ power นะครับขึ้นปกตินะครับพัดลมระบายอากาศนะครับให้ดูก่อนนะครับหมุนปกติดี นะครับอ่า ทดสอบเลยนะครับ Channel A นะครับ อ่าโอเคนะครับผม volume ไม่มีคอแคกนะครับผมเสียงดังปกติดีนะครับ อ่าเอาพอสังเขปให้กับสมาชิกเราได้อ่าดูกันว่ามันปกติดีไหมนะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับสลับไปที่ channel ที่สองนะครับโอเคนะครับผมสลับมาที่ channel ที่สองเรียบร้อยนะครับผมก็ทดสอบกันเลยครับ ไฟนะครับผมซิงเกิลนะครับขึ้นปกติดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเสียงจี้เสียงฮัมนะครับผมไม่มีแน่นอน นะครับเงียบดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่นะครับสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับผมฝากสมาชิกด้วยและกันสำหรับใครที่มีความประสงค์ที่อยากจะอ่า เลิกกิจการในส่วนของเครื่องเสียงนะครับผมสามารถติดต่อเราได้นะครับรับซื้อในราคาที่นะครับพออกพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับคนซื้ออยู่ได้คนขายอยู่ได้ นะครับยินดีนะครับรับซื้อทุกชิ้นนะครับตั้งแต่ราคา หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งแสน บาท นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมการรีวิวสินค้ามือสองจากทางร้าน นะครับใครมีปัญหาเรื่องไหนเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับพี่น้องมือใหม่เราที่เล่นเครื่องเสียงใหม่นะครับที่ยัง ไม่เข้าอกเข้าใจนะครับในส่วนของต่างๆ นะครับผมก็สามารถ โทรมานะครับผมขอคำแนะนำได้นะครับเราก็ยินดีนะครับให้กับให้คำแนะนำสำหรับสมาชิกเราที่เป็นมือใหม่ทุกๆท่านนะครับด้วยความเต็มใจนะครับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับผมคลิปหน้าค่อยจะเจอกันใหม่ นะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดรับชมนะครับผมสินค้าใหม่ๆที่เราจะอัปเดตนะครับในแต่ละวันให้กับสมาชิกเราได้เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อกันนะครับผมร่ำรวยนะครับทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ